ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องสายป่านะครับ มาเบิ่งการปลูกพริกไทยกับต้นไม้ป่าที่เฮาปลูกนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็สร้างรายได้บ่ธรรมดาคือกันได้ เพราะว่าพริกไทยมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับแปลงนี้ได้ยินว่าเพิ่นเอาไปขายเองดอกครับ พี่น้องครับ ปลูกใส่ต้นพะยูงต้นหยังก็ได้ที่มีอยู่ในป่าของเพิ่น มันขึ้นเบิดซุต้นนะครับ ก่อนอื่นเฮามาสวัสดีน้องเจ้าของสวนเพิ่นก่อน
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ น้องไตรรงค์นะครับ เอาสวนร้อยโพนมามื้อนี้ก็เลยเลยจากร้อยโพนเลยมาขอเบิ่งว่าพริกไทยที่ปลูกในสวนเป็นจั่งใดในหน้าแล้ง หน้าแล้งนี่ต้องเฮ็ดอิหยังเป็นพิเศษกับพริกไทยเนี่ยครับ ให้น้ำให้หยังจักมื้อเทื่อหนึ่ง
หน้าแล้งนี่ก็ให้น้ำอาจจะสองมื้อเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ
สองมื้อเทื่อหนึ่ง
ครับ สองมื้อเทื่อหนึ่ง
ครับ เป็นน้ำหยดบ่ครับหม่องนี้หรือเป็นน้ำพุ่งแนวใดครับ
ครับ เป็นน้ำ อาจจะเป็นน้ำหยดก็ได้ครับ หรืออันนี้ของผมเป็นน้ำสปริงเกอร์ครับ
สปริงเกอร์บ่ครับ
สปริงเกอร์น้อยๆครับ
โอ้ นี่น้ำแค่นี้
ครับ
ให้ตรงหม่องโคนหม่องเดียวอะครับ
ครับผม
โอ้ มันก็สามารถอยู่ได้ครับพี่น้อง เป็นมินิสปริงเกอร์
ครับ
เป็นสายพันธุ์ใดครับพริกไทยคือทนแล้งได้ดีแท้ ปลูกอุบลราชธานี
ซีลอน
ซีลอน
ครับ
โอ้ งามแฮง งามแล้วก็หมากดก แม่เก็บไปขายตลาดเป็นประจำเลยครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันสามารถขึ้นกับต้นใดได้เนี่ยครับ สำหรับพริกไทยนี่
ผมว่าขึ้นได้กับต้นไม้เกือบทุกชนิดนะครับ
ทุกชนิด
เกือบทุกชนิด
เกือบจะทุกชนิด
ครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือพะยูงแม่นบ่ครับ
ครับ พะยูงกับไอ้
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าหรือว่าบักไอ้
บักดีไม้
บักดีไม้ครับ
โอ้ บักดีไม้ขึ้นได้สูงแฮง
ครับ
โอ้ บักดีไม้ต้นหมื่นๆก็ขึ้นได้ครับพี่น้องครับ
แรกๆอาจจะผูกต้นเพิ่น
ครับ
ผูกต้นเพิ่นก่อนครับ
อ๋อ แรกๆนี่ผูก
ผูกต้นครับ ให้เพิ่นจับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ปีที่สองที่สามก็ปล่อยเพิ่นเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นขึ้น
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นขึ้น เพิ่นสิยึดเกาะเองของเพิ่น
ครับ
โอ้ พุ้นนะครับพี่น้องครับ แล้วมันสูงๆนี่เฮามีวิธีการเก็บจั่งใดครับ สำหรับพริกไทยที่สูงขึ้นไป
ส่วนมากก็เอาบันไดอะครับ บันได
ครับ
ครับ บันไดเมตรกว่าหรือ 2 เมตรนะครับ
ขึ้นมายืนเก็บ
ยืนเก็บครับ
เป็นสินค้าที่มีขายประจำเลยบ่ครับ ในฟาร์มของเฮานี่
เพิ่นก็ผลผลิตก็ออกเรื่อยๆอยู่ครับ ว่าถึงพริกไทย
นี่ครับพี่น้องครับ นี่
ครับ
คือทางล่างนี่ที่เฮาบ่ค่อยเห็นนี่แม่เก็บไปขายเด้ครับพี่น้องครับ
ครับ
แต่ว่าข้างบนนี่ โอ้ บักอย่างดกเลยเนาะ
ครับ
พุ้นนะ ต้นพุ้น เบิ่งล่ะครับ มันสามารถขึ้นไปได้จากต้นใดเนี่ยนะครับ อยู่นี่เพิ่นเป็นเฮ็ดเป็นฟาร์มเห็ดนำ ก็สิมีทั้งลุ่มนี่ที่เป็นถุงพลาสติกนี่คือถุงเห็ดเนาะ
ครับ ถุงเห็ดเก่า
ถุงเห็ดเก่า
ของน้องชายครับ
ครับ
เป็นเฮ็ดเห็ด เป็นเห็ดฟาร์มเห็ด
ครับ
นางฟ้าครับ
มันมีปุ๋ยมีหยังบ่
ก็มีพวกมันพวกขี้เลื่อย
โอ้ ขี้เลื่อย พวกขี้เลื่อย
ธาตุอาหารเก่าๆนะครับ
ธาตุอาหาร นะครับ
พอได้
เอามาใส่
คลุมดิน บ่ได้เอาออกจากถุงพลาสติกครับ ถ้าเอาออก เพิ่นก็จะมีอิหยังครับ ไอ้เครือเพิ่นก็จะไหล เพิ่นก็จะออกมาตามอันนี้ครับ
อ๋อ ถ้าเฮาเอาออกนะครับ ไหลเพิ่นก็สิออกมาตามนั้น
ครับ หลาย ถ้ามันว่าอันนี้ปล่อยออกครับ
ครับ
นี่ผมบ่ได้ออกจากถุง
โอ้ ปลูกได้ดีนะครับ ใส่หดน้ำในหน้าแล้ง แต่ว่าออกหลายเติบ แพงเด้นี่ อุ้ย เบิ่งต้นนี่ครับ พี่น้องครับ ดกโพด ดกโพดจ้ะครับ พุ้นนะครับ มีแต่หมากมันในนั้นครับ แนมเบิ่งดีๆ
ครับ
โอ้ กล้องนี่สู้แดดนิดจักหน่อยครับ แต่ว่าถือว่าหมากโพดแฮงอีหลีครับ พี่น้องครับ
เพิ่นเก็บบ่ถึงครับ
เพิ่นเก็บบ่ถึง
ครับ เก็บบ่ถึง
โอ้ ถ้าเฮ็ดได้มันก็สิดกคักแนวนี่ คือจั่งต้นนี่นะ
ครับ
ใส่บ่ได้หลายอย่างเด้ครับ พี่น้องครับ
เอาก็บำรุง
ครับ
ขี้ไก่หรือขี้ควายขี้งัวก็ได้ครับ
ครับ
บำรุง ก็ถ้ามีไผมีระบบน้ำสปริงเกอร์ก็ดีครับ ก็ง่าย ปล่อยซะเลยครับ
โอ้
เราบ่ต้องมาดูแลไอ้หดยาก
ครับ ต่อต้นนี่ แต่คือจั่งต้นนี่ก็เก็บได้หลายโลเนาะครับเนาะ
ครับ
ดกคักอีหลีแหม พุ้นน่ะ เทิงๆ พุ้น มีแต่หมากพริกไทยครับ มันละโพดอีหลี โอ้ สามารถปลูกใส่สวนป่าได้ แล้วก็ให้ผลผลิตดีแนวนี้ พี่น้องที่มีสวนป่านั่นนะครับ เฮาหาทางรอดออกได้เลยครับ พี่น้องครับ แต่กี้เราว่าสวนป่าได้อะไร เพิ่นว่า มื้อนี้ได้ปลูกพริกไทย ได้เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ในฮ่มมันก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ ในฮ่มเพิ่น ฮ่มลำไรก็พอดีอะครับ
ฮ่มลำไร
ครับ
อยู่ในนี่เป็นฮ่มลำไรนะครับ ก็ฮ่มแน่อยู่ แต่ว่าก็ถือว่าปลูกพริกไทยนี่ ไปได้สวยไปได้ดีแฮงคักขนาดนี่ ต้นไม้มื่นๆ นี่เนาะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นต้นพะยูงนี่ต้องมัดอยู่บ่ครับ ต้นพะยูง
พะยูงก็แรกๆ ก็มัดคือกันครับ ด้านนั้น
โอ้ ต้องเฮ็ดคือกัน
ครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็จับขึ้นเองแล้วครับทีนี้
ครับ นี่นะครับ มีพืชหลากหลายอีหลีอยู่ในนี่
ต้นลำต้นเพิ่นขยายเอาออกครับบัดนี้
ครับ
เชือก
โอ้ คลายเชือกที่ ครับ มัดออก ถ้าลำต้นมันขยาย ต้นนี้ก็หมากหลายอยู่เด้ครับ แต่ว่าอยู่ต่ำๆ นี่แม่ลาวเก็บเบิดแล้วครับ พี่น้องครับ เฮาก็เลยบ่เห็นว่ามันสิหลายหม่องใด เพราะทางต่ำๆ นี่แม่ลาวเก็บถึงครับ เก็บไปขายจนว่าเบิด เหลือแต่แบบว่าห่างๆ นี่ครับ แนวนี้มันบ่ได้เก็บเนาะครับเนาะ นี่เป็นไอเดียหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องมีสวนป่าครับ น่าสิเอาไปใช้ ขอเพียงแต่ให้ทั้งลุ่มมันชุ่มชื้น บ่จำเป็นต้องไปชุ่มเทิงๆ บ่ บ่จำเป็นต้องฉีดน้ำใส่บ่ครับข้างบนมัน
บ่ครับ ก็แต่ให้ทางลุ่มเพิ่นชุ่มก็พอแล้วครับ อยู่ได้แล้วครับ
อันนี้เริ่มคายออกละ ให้ผลผลิตดี สายป่าบ่ควรพลาดนะครับ อันนี้ของแท้เลย ป๊าดติโทครับพี่น้องครับ เอาไปเป็นต้นแบบเนาะ อ่ะ ดีหลายครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง ผมก็สั่งกิ่งพันธุ์เพิ่นไว้คือกันครับ เดี๋ยวหน้าฝนนี่คือสิได้เจอกันอยู่ สำหรับกิ่งพันธุ์เนาะ อ่ะ จั่งใดก็ขอบคุณน้องที่พาชมเด้อ เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเฮาที่เฮ็ดเป็นสายป่า
ครับ
ทุกๆท่านที่มีป่าแล้วก็อยากได้ต้นพริกไทยไปปลูกนะครับ สามารถเข้ามาเบิ่งอยู่หม่องนี้ได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวศรีขึ้นที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้องได้หลาย เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ